ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ GayGet ทางช่อง GayGet และ หนึ่งร้อยแปด แชร์นะครับ คลิปนี้จะมาแกะกล่องและก็ทดลองใช้งานแบบไม่ได้ดูรีวิว ไม่ได้หาข้อมูลอะไรทำการบ้านมาก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับ Fitness Tracker Your Health Tracker นะครับ อ่านแบบ Mirror นะ <laughs> ไม่มียี่ห้อ
สินค้าที่ท่านจะได้รับชมในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งสินค้ามาเพื่อใช้เอง ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้จากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป
อะไรเลยนะครับ ไม่มียี่ห้องงมากนะฮะ แต่ว่าก็ เอ่อเอาจริงๆเราว่ามีความสามารถอาจจะ <coughs> มากกว่า Apple นะครับ แต่ด้วยความที่ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ Apple ด้วยกันเองอะไรเงี้ยแบบ borderless หรือว่าแบบไร้รอยต่ออะไรเงี้ยก็สำหรับสาวก iPhone อ่า Apple อะไรเงี้ยก็อาจจะมองข้ามไปนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีคุณสมบัติมากมายนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวมาดูกันไปพร้อมๆกันเลยจากข้อมูลข้างกล่องนะครับ อันแรกเป็น Step Pedometer P Pedo <laughs> Step Pedometer ออกผิดเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ Stopwatch นะนาฬิกาจับเวลา อันนี้นับก้าวนาฬิกาจับเวลา แล้วก็อันนี้เป็น round screen full touch ก็คือสัมผัสได้ ทั้งหมดเลยในหน้าจอนะครับ แล้วก็มี information remind ข้อมูลแจ้งเตือนนะ <laughs> มี intensity control นะครับ intense แปลว่าบอบบางเหรอ อะไรวะ intense ไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่ว่ามันเป็นรูปเหมือนดวงอาทิตย์เนาะนะ แล้วก็ด้านหน้ากล่องต่อนะครับ เป็น multi sport tracking นะ แล้วก็ heart rate monitoring นะครับอืมก็ วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ แล้วก็อันนี้เป็น ติดตาม การออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเภทนะครับ แล้วก็ sleep monitoring นะ ติดตามการนอนนะครับ อันนี้เป็น calories นะคำนวณอัตราการเผาผลาญพลังงานนะ แล้วก็อันนี้เป็น distance นะครับ จดจำ ระยะทางของการเดินอะไรเงี้ย แสดงว่าอาจจะมี จี พี เอส ในตัวนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มี จี พี เอส ในตัวก็อาจจะต้องทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ทำการติดตั้ง แล้วก็เชื่อมต่อตัวนาฬิกาเข้ากับมือถือ เอ่อเครื่องนั้นๆอะไรเงี้ยก่อนนะครับ แล้วมันก็จะไปทำงานร่วมกับ จี พี เอส ที่อยู่ใน มือถือเครื่องนั้นๆ อีกต่อหนึ่งอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เป็นมี Camera ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงกล้องในตัวหรือเปล่านะครับ หรือหมายถึงว่าสามารถใช้เป็นรีโมทในการถ่ายภาพจากกล้องของโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกันไว้ หรือเปล่านะ แล้วก็มี weather นะครับ อันนี้เป็นสภาพอากาศนะ ซึ่งก็แน่นอนดูมันมันต้องเชื่อมกับตัวมือถือนะ เพราะว่าอันนี้มันมันเป็นมันเป็น Wi-Fi อ่ะ เออ คือเชื่อมกับมือถือด้วย Wi-Fi หรือ Bluetooth หรือทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเอ่อเป็น cellular คือ <coughs> ไม่สามารถใส่ซิมเข้าไปในตัวเองได้อะไรเงี้ย น่าจะใช่นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ชูเรื่องของการโทรนะครับ ถ้าใส่ซิมเข้าไปได้เนี่ย อ๋อโดยเฉพาะ Android เนี่ยนะ โทรได้แน่ <laughs> ไม่เหมือนกับ iPhone ที่แบบต่อให้ใส่ซิมเข้าไปได้ก็ยังโทรไม่ได้นะ เหมือน feel เหมือน iPad อะไรเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังจะมี Heart Rate Smart Fitness Tracker นะครับ อันนี้ก็ตอกย้ำ เชื่อมั่นไว้ใจลงมือทำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งว่าเออเป็นแบบ Fitness Tracker นะ แล้วก็ที่สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้อะไรเงี้ยนะครับ มี <coughs> Step Pedometer นะ track your step distance calories and activity time นะ ติดตามจำนวนก้าวนะครับ ระยะทางพลังงานที่เผาผลาญ แล้วก็กิจกรรมเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆ อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ sleep monitor อันนี้ก็คืออดึงหมายถึงว่า paragraph นี้นะครับ ข้อมูลตรงจุดนี้คือ ดึงเอาคุณสมบัติเด่นๆนะออกมา ขยี้ <laughs> ออกมาแบบขยายความเพิ่มอะไรเงี้ยนะ sleep monitor นะ monitor <laughs> การติดตามการนอนนะ ก็จะเป็น automatically track your sleep time and uh, consistency นะ ก็คือติดตาม การนอนของคุณนะเวลาการนอนแล้วก็ consistent คือ ประมาณว่าคุณภาพของการนอนอะไรเงี้ยนะ การนอนแบบมีหลายเลเวลใช่ไหมหลับตื้นหลับลึกหลับฝันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส alert นะครับ message reminders from various social network alerts you the latest information in real time นะก็คือสามารถแจ้งเตือน notification หรือว่าการแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันต่างๆ แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่มันจะมีการแบบแจ้งเตือนเราอ่ะเออ ที่แบบเดิมมันจะอยู่ในหน้าจอมือถือเท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามี ตัวนี้นะครับ มันก็จะเตือนที่ตัวนาฬิกาด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องเก่าๆอ่ะ มันเป็น gadget สมัยเก่าแล้ว แล้วก็เป็นรุ่นเก่าด้วยนะครับ สมัยนี้ก็หาแบบรุ่นใหม่ได้เยอะแยะเนาะ แต่ว่าเราเอ่อแต่ว่าถ้าถ้ายังมีตัวนี้แบบค้างสต็อกอยู่ ถ้ายังหาซื้อได้ก็ก็ราคาก็จะถูกมากอะไรอย่างงี้นะครับอืม แล้วก็เอามาเป็นแบบเป็นเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของของสำหรับท่านที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเราจะอินกับการใช้ Smart Watch จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ย Activity Tracker Fitness Tracker จริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มเริ่มลองจากการใช้ รุ่นที่มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ รวมทั้งอาอาจจะ ถ้าหามือสองได้อะไรเงี้ยก็อาจจะเอามาลองก่อนได้นะครับ เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปเป็นตัวที่แบบฟังก์ชันแน่นขึ้น แล้วก็แม่นยำขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยเนาะเออแบบมียี่ห้อยี่ห้อมีแบรนด์อะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็คือ heart rate monitor นะครับ twenty-four hours dynamic heart heart rate monitoring protects your health ก็คือเออติดตามอัตราการเต้นของหัวใจของคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรู้เท่าทันเออถึงเหตุการณ์ไม่คาดฝันไม่พึงประสงค์อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี คิว อาร์ code ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งจะมีให้บริการทั้ง สอง ระบบเลยนะครับ ก็คือ iOS แล้วก็ Android นะ ประมาณนี้ก็เป็นเป็นเป็นของมือสองนะครับ เป็นของที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะ แต่ว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ซึ่งเราอาจเราเองก็อาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าเอ่อ Apple Watch มันก็เราใช้ iPad ใช้ iPhone อะไรเงี้ยเออมันก็ borderless อย่างที่ว่า ecosystem คือมันมันล็อกเราแบบผูกขาดมาก เราไม่สามารถไปใช้อย่างอื่นได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> อย่างล่าสุดที่เป็น Mi Band ใช่ไหม อันนั้นก็หล่นหายแล้วก็ตามไม่เจอนะ แต่ว่าในขณะที่ถ้าเป็นอ่า Apple Watch อะไรเงี้ยต่อให้เป็นรุ่น จี พี เอส ก็ตามนะครับ สามารถที่จะตามได้เจอนะอ่าประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นสายที่แบบเขาแถมมาให้นะ แล้วก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ หรือว่าเจ้าของเก่าเขาซื้อเพิ่มก็ไม่ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ อ๋อ อ๋อ สายเก่ามันขาด เขาก็เลยซื้อสายใหม่ให้ <laughs> ดูในกล่องก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะ ก็เป็นสายชาร์จแบบ สายชาร์จของ Smart Watch จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบประหลาดประหลาด จะเป็นแบบไม่ใช่ Micro ยู เอส บี ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี อะไรทั้งนั้น เพราะว่า เอ่อเขาจะต้องทำการดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันกันน้ำนะครับสำหรับตัวนาฬิกาเนาะ ซึ่งถ้าเป็นรูแบบนั้นแบบเอ่อ Type C แบบ Micro ยู เอส บี อะไรเงี้ย มันมันเป็นมิตรกับน้ำแน่ๆ <laughs> อะไรเงี้ยนะเออไม่มันไม่กันน้ำแน่ๆเขาก็เลยต้องต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องต้องออกแบบมาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงอีกปลายอีกฝั่งหนึ่งเป็น Type A ธรรมดานะครับ ก็เอาไปเสียบกับ wall charge นะหรือว่าอะแดปเตอร์ของมือถือสมาร์ทโฟนทั่วๆไปที่เรามีอยู่เนาะแล้วก็ด้านใต้กล่องก็จะมี คู่มือการใช้งานนะครับ เป็น ภาษาอังกฤษค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับนี่ก็ลองไปหาอ่านกันดู <laughs> แต่ว่าคลิปนี้เราจะแค่แบบมา เราจะลองอะไรดีบ้างอะเราจะลองอะไรมั่งดีอะเออ ไม่รู้อะแค่แบบว่าเปิดติดก็พอแล้วมั้งเพราะว่านางเป็นของเก่าแล้วของมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรนะเอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มันมันเรตติ้งมันพอใช้ได้นะครับแล้วก็มี feedback มีคำถามจาก แฟนคลับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำภาคสองให้นะครับว่ามันใช้งานยังไงอะไรเงี้ยก็คือสอบถามกันมาได้เนาะโอเคอันนี้ที่เห็นเบี้ยวๆนี่คือเจ้าของเก่าเขาเก็บรักษาอย่างดีนะครับมันเป็นสติกเกอร์แบบติดป้องกันตัวหน้าจอ เอาไว้อะไรเงี้ยกันรอยคือแบบตั้งแต่ตอนที่แบบซื้อมาทีแรกอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบวงกลมขอบด้านข้างนี้ไม่สามารถหมุนได้นะครับคือนาฬิกาทรงๆเนี้ยถ้าเป็นนาฬิกาแบบนาฬิกาจริงๆอ่ะเออแบบเข็มแบบดิจิตอลก็แล้วแต่มันจะหมุนได้ตรงขอบรอบนอกตรงนี้นะฮะแต่อันนี้คือหมุนไม่ได้เนาะแล้วก็เอ่อพร้อมกันนี้เราจะขออนุญาตเปลี่ยนเอ่อนี่ผ่านการใช้งานจริง <laughs> ขี้ใครเพียบ เราจะขออนุญาตเปลี่ยนสายไปเลยเดี๋ยวใส่สายเสร็จก่อนเราถึงจะเปิดเครื่องเขี้ยวมันน้อยน้อยเนาะเขี้ยวแบบเล็กอะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่โอเคเรียบร้อยกระตุกดู พอได้อยู่นะครับเอ่อคาดว่าน่าจะชาร์จมาแล้วมั้งนะเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันเลยนะครับก็ไม่มีอะไรกดเม็ดมะยมค้างเอาไว้แล้วก็จะมีคำว่า Welcome ขึ้นมานะครับซึ่งเวลาก็คือจะไม่ตรงนะเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนนะครับเวลาเนี่ยมันจะเชื่อมมันจะตั้งอัตโนมัติเวลาที่แบบเอ่อเมื่อเมื่อเราต่อเมื่อเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนซึ่งเดี๋ยวเราจะเชื่อมเชื่อมให้ดูแล้วกันนะโอเคเบื้องต้นก็คือทุกครั้งที่เรามีการสัมผัส เอ่อไม่ใช่สัมผัสกดนะครับกดที่เม็ดมะยมเนี่ยมันจะสั่นตืดตืดนะเดี๋ยวขอรูปปกก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราลองลองสัมผัสหน้าจอดูนะครับลูดลูดขึ้นมาจากด้านบน นะมันจะมีเอ่อเหมือนมือถือเลยนะครับเวลาเราลาก Control Center ลงมาถ้าเป็นของ iPhone นะมันก็จะมีเมนูหลักๆขึ้นมาให้ประมาณนี้ เอ้า ไม่สามารถ wake up จากการแท็บได้เหรอไม่สามารถ tap to wake ได้เหรอแบบแตะหน้าจอ ฮัลโหล Pick raise to wake อ่ะ <laughs> โอเคก็จะมีเวลามีอื มีเวลาให้ดูนะครับ มีปุ่มเปิดปิด มี การจับเวลาสีเขียวนะครับ มีอะไรอีกอ่ะอ๋อกิจกรรม การเริ่มต้นจับนับกิจกรรมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าที่เป็นฟันเฟืองเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นความสว่างของหน้าจอนะครับ เอ่อแล้วก็ถ้าเราเลื่อนขึ้น ตึกอย่างนี้เป็นอันนี้วัดอัตราการเต้นของเอ้ยไม่ใช่วัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะครับ มันจะมีสีเขียวๆเอ่อกระพริบกระพริบขึ้นมานะ เราก็เอามาใส่ข้อมือ ไม่ อันนี้คือวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ซึ่งถ้าจะสตาร์ทต้องทำไง อ๋อ ถ้าเลื่อนขึ้นมาก็จะเป็นอะไรอะแคลอรี่อัตราการเผาผลาญพลังงานนะครับ เลื่อนขึ้นไปอีกก็จะเป็นการออกกำลังกาย การเผาผลาญพลังงานด้วย โดยจากการออกกำลังกาย แล้วก็อันนี้เป็นการจับเวลา แล้วก็อันนี้เป็น ฟังก์ชัน more เป็นฟังก์ชันอื่นๆมาสั้น อ่าแล้วก็พอกดเข้าไปก็จะมีการติดตามการนอนนะครับ sleep อันบนนะ ถัดมาสีส้มๆ แดงๆ จะเป็น บี พี ก็คือ blood pressure หรือว่าความดันนะครับ ความดันโลหิตเนาะ แล้วก็ blood oxygen นะ อันที่ สาม ตัวสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ blood blood oxygen ก็คือออกซิเจนในเลือดนะความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด แล้วก็ตัวสีเขียวจะเป็น message นะครับ เลื่อนขึ้นไปจะจะเป็นเมนูหน้าที่สองนะครับ ก็จะมี Camera มี อ่า bright หน้าจอมันมืดไวมากเลยอะมันน่าจะเซตได้นะครับ มี brightness นะ มี weather brightness คือความสว่างหน้าจอนะ หรือว่าไอ้นี่วะ ความเข้มข้นของแสงแดด ไม่ อันนั้นมันต้องใช้คำว่า ยู วี นะ น่าจะใช้คำว่า ยู วี นะครับ ตัวสีเหลืองคือ weather นะครับ แล้วก็ตัวสีชมพูคือธีมธีมของหน้าจอ แล้วก็อันบนสุดนะครับ เอ่อ reset ก็คือ reset ตัวนาฬิกานะ แบบเวลาจะ ให้เพื่อนนะครับ หรือว่าขายอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องมา reset ก่อนนะ ล้างเครื่องอะ feel นั้นนะครับ vibrator ก็คือการสั่นนะครับ อย่างเช่นอย่างที่บอกไปคือตอนนี้ทุกครั้งที่กด เม็ดมะยมมันจะสั่นตืดๆนะครับ แล้วก็ power off นะครับ เอ่อแล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่สามารถใช้กับ Smart Watch ตัวนี้ได้นะครับ Smart Watch ก็เป็น feel เหมือนสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งแต่ว่าแต่ตัวเล็กกว่านะครับ ซึ่งอาจจะใช้ระบบปฏิบัติการอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่ Android อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ปฏิบัติการที่เขาเขียนขึ้นมาเองอ่ะยังไม่จบนะ ถ้าเราเลื่อนจากหน้าจอเลื่อนหน้าจอจากซ้าย อ๋อ ก็จะเป็นเหมือนเลื่อนจากขวาเป็น no message อ่า อันนี้น่าจะเป็นเปิด noti นะครับ notification การแจ้งเตือนจากแอปโซเชียลมีเดียต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ เราจะลองเชื่อมกับโทรศัพท์ดูนะ จะใช้เป็นเครื่องนี้เลย เป็นอันนี้คือ iPhone เจ็ด นะครับ ของแม่นะ ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า แอปมันชื่อว่า The Fit The Fit นะ แต่ถ้าเป็นภาษาโคราชคือ ดาฟิต แปลว่าขอฟิตด้วยคนหนึ่ง ขอฟิตด้วย <laughs> ดาแปลว่าด้วยนะ หัวใจเราเต้น ห้าสิบสอง ครั้งเองเหรอ ช้าเถอะ <laughs> โอเค แอปมาแล้วนะครับ เราจะไม่ได้บันทึกหน้าจอให้ดูเนาะ เพราะว่ารอบนี้ หกสิบ หัวใจเต้นช้ามาก นี่คืออัตราการเต้นหัวใจปกติของคนออกกำลังกายเป็นประจำ แต่ว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำ หรือว่าจากการที่เคยออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็พอกลับมาออกกำลังกายเป็นประจำ ร่างกายก็เลยปรับไปเป็นโหมดของคนออกกำลังกายเป็นประจำแล้ว <laughs> คือช่วงนี้เพิ่งกลับมาปั่นจักรยานนะครับ ซึ่งได้ตัวนี้มาก็น่าจะดีมั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปไป recheck ไป cross check ตัว Apple Watch ดูนะครับ ว่ามันแม่นยำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เออ นะฮะ แล้วก็เอาไว้ใช้ใส่สลับสับเปลี่ยนกัน เพราะว่าบ่อยครั้ง Apple Watch ก็แต่ดีขึ้นแล้ว ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับวิธีการ เอ่อ ฟื้นคืนชีพของแบตเตอรี่ที่เสื่อมนะของ เอ่อ Apple Watch โดย โดยที่ไม่ต้องเอาไป turn อะไรเงี้ย โอเค พอเราดาวน์โหลดตัวแอปมานะครับ มันจะให้เปิดบลูทูธนะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันเชื่อมต่อกันโดยบลูทูธนะฮะ ซึ่งพอเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะมีไอ้นี่เด้งขึ้นมาเลย อันนี้น่าจะเป็นรุ่นของนาฬิกา Smart Watch ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า เอฟ ยี่สิบสอง นะ ก็คงจะใช่แหละ เราก็เลือกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนาฬิกา อ่ะ ใช่ดูจากรูป แล้วก็ แล้วก็เลือกจับคู่ ลืม ลืมชวนให้สังเกตนะครับ ที่หน้าจอข้างๆรูปแบตเตอรี่ก่อนหน้านี้ มันจะเป็นรูป รูปแบบขึ้นๆอันนี้นะ ขอ ขอเรียกว่าเป็นคล้ายๆสัญญาณ Wi-Fi แล้วมันก็จะมีขีดทับนะ ก็คือไม่ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ขีดทับอันนั้นหายไป ขีดค่าอันนั้นหายไป เพราะว่ามันเชื่อมกับมือถือเครื่องนี้อยู่ โอเค มันก็จะถามอนุญาตให้ เอฟ ยี่สิบสอง รับการแจ้งเตือนของคุณหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ อืม ก็อนุญาตแล้วกันนะ แล้วก็ในตัวแอปก็สามารถบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ได้อย่างแม่นยำนะครับ เหลืออยู่ หกสิบสาม แต่จากรูปเนี่ยมันไม่น่าจะถึง หกสิบ เนาะ เพราะว่ามัน มันรูปแบตเตอรี่นะ มันเหมือนมีสี่ขีดเนาะ ตอนนี้มันเหลือสอง มันก็ต้อง feel แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งี้ปะเออไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะหน้าจอต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบมันจะให้ให้เราใส่อายุนะครับก็คือมันจะเอาไปคำนวณเรื่องของสุขภาพแหละเนาะหลักๆนะครับแล้วก็เอาไปอ้างอิงกับข้อมูลที่มันมีอยู่ในตัวซอฟต์แวร์ว่าคนอายุนี้เพศนี้น้ำหนักเท่านี้ จะมีอัตราการเต้นยกตัวอย่างนะจะมีอัตราการเต้นของหัวใจ ที่ปกติอยู่ในช่วงประมาณนี้ไม่เกินนี้อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับเออ นะโอเคเราก็ใส่ไปเนาะ หน้าจอนี้เราขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับหลังจากที่ใส่ข้อมูลแล้วเพราะว่ามีวันเกิดด้วยขี้เกียจไปเบลอนะครับโอเคใส่เรียบร้อยแล้วมันจะมาพาท่านทุกท่านมาที่หน้าจอนี้นะครับก็จะมีเป็นหน้าจอชื่อว่าวันนี้นะ <laughs> ขอเรียกแบบนี้นะก็จะมีกิจกรรมมีการนอนหลับนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็สามารถแตะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แบบนี้นะ การนอนหลับ อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะไม่มีข้อมูลการนอนเพราะว่าเรายังไม่ใส่นอนนะอัตราการเต้นของหัวใจนะครับความดันความอิ่ม ตัวของออกซิเจนในเลือดเขาใช้คำนี้เนาะก็คือความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนั่นแหละนะถ้าเรียกเป็นศัพท์แพทย์เขาก็จะเรียกว่าออกแซตนะครับประมาณนั้นอ่ะเมนูหลักก่อนลืมพูดนะข้างล่างมันจะมีอยู่สี่เมนูนะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นเมนูนี้นะครับเมนูที่สองจะเป็นเมนูที่ว่าด้วยเรื่องของการออกกำลังกายอ่ะมันก็จะมีการเดินการวิ่งนะครับการเดิน การปั่นจักรยาน แค่นี้หลักๆนะเออถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้แอปอื่นๆนะสมมติว่าเราใช้นาฬิกาตัวนี้อยู่ไม่อยากใช้แอปเอ่อ Activity Tracker แอปอื่นนะครับอย่างเช่น Strava อะไรเงี้ยก็มาใช้ตัวนี้ได้นะก็เปิดเข้าแอปมาแล้วก็มาที่เมนูหลักอันที่สองชื่อว่า ไม่มีชื่อ <laughs> อันที่สองที่มันเป็นรูปไฟอ่ะเออ แล้วก็ถ้าจะก็เลือกประเภทของกิจกรรมนะครับวิ่งเดินปั่นจักรยานนะอย่างเราปั่นจักรยานก็เลือกปั่นจักรยานแล้วก็กด play อย่างเงี้ยนะมันก็จะติดตามการทำงานเอ้ยไม่ใช่การการปั่นเส้นทางของเรานะครับแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนั่นนี่อะไรเงี้ยเอาจริงๆมันน่าจะแม่นยำกว่า Strava เว้นแต่ว่า Strava สามารถที่จะ pair กับ Apple Watch หรือว่านาฬิกา Smart Watch Smart Band ยี่ห้อดังๆได้อะไรเงี้ยซึ่งจะไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็น feel แบบ โอ อี เอ็ม อ่ะนึกนึกออกไหมคือขนาดยี่ห้อยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> มัน Strava เขาจะรู้จักได้ไงอ่ะเออต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยต้อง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 พัฒนาแอปไปรองรับกี่เจ้าอะไรเงี้ยเออเขาก็คงไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะครับอืมแล้วก็จะมีบอกปริมาณความเข้มข้นของ จี พี เอส ด้วยนะครับตรงนี้มันบอกว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เชื่อม โอเค แล้วก็เมนูหลักอันที่สามนะครับ ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของการ config ตัวนาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ เราว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนาฬิกาได้นะ แต่ว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับ เราก็จะเปลี่ยนหน้าจอ การส่งข้อความ การค้นหานาฬิกา เออ สามารถค้นหานาฬิกาได้ด้วย แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ การใช้เป็นชัตเตอร์ อ๋อ ไอตัวที่เป็นรูปกล้องคือใช้เป็นชัตเตอร์เฉยๆนะครับ พอเราเลือกปุ๊บที่หน้าจออันนี้ก็จะขึ้นรูปกล้องนะ อนุญาตให้เข้าถึงรูปภาพ อ่ะ ลองดูนะ อ่า ใช้ได้จริง ไม่ต้องตื่นเต้นครับ เพราะว่า อ่ะ รูปที่ถ่ายเมื่อสักครู่ เพราะว่า อ่ะ ถ้าเรากดค้าง กด กดอีกครั้งหนึ่ง ไม่มี ต้องออกไปจากหน้านี้ก่อน ทำไมถึงไม่ให้ตื่นเต้น เพราะว่า เพราะว่าบลูทูธนะครับ ที่มันให้มาพร้อมกับ เอ่อ ขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยนะ ไม้เซลฟี่อะไรเงี้ย อีตัวที่เป็นรีโมทตัวเล็กๆอ่ะ ก็ยังสามารถทำได้นะ สำหรับการใช้เป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้หน้าเราจะดำๆมืดๆนิดนึง เพราะว่าเราเอาใจหน้าจอมือถือนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าเราสว่างหน้าจอมันจะจ้า มันจะดู ดูไอ้นี่ไม่ออกนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่าอื่นๆประมาณนี้ ให้ดูเมนูคร่าวๆ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ เดี๋ยวลองขอดูหน่อยดิ รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเปล่า แบบว่าขายของให้แล้วมีการมาทำซอฟต์แวร์อัปเดตให้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คงมีการทำแต่ไม่ได้ทำไปชั่วลูกชั่วหลานเนอะปะ คือแบบ ก็ feel เหมือน iPhone เลย แบบเวลามีรุ่นใหม่ๆออกมา มี iOS ใหม่ๆออกมา ก็จะมีมือถือ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่ไม่สามารถอัปเดตได้อะไรเงี้ยนะครับ อืม โอเค อันนี้มันบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับสำหรับเฟิร์มแวร์นะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมเขาอัพมาให้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับสำหรับเมนูหลักเมนูสุดท้ายเนาะ ก็สามารถตั้งเป้าหมายในการก้าวเดินได้ อย่าง อย่างเช่นอันนี้เขาตั้งไว้ หมื่นเก้าพัน นะครับ เห็นไหมเราต้องเดินกันเยอะมากเหมือนกันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย เออ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำๆคือ หมื่นเก้าพัน นะ แล้วก็สุขภาพ แล้วก็เกี่ยวกับนั่นนี่ โอ้ สามารถที่จะ เอ่อ ให้ตัวนาฬิกาเนี่ย เข้าถึงแอปสุขภาพของตัว iPhone ได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะทำงานแทน Apple Watch ในกรณีที่เราอาจจะมีทั้ง Apple Watch อยู่ หรือว่าไม่มี Apple Watch เลยนะครับ ไม่มี Apple Watch แต่ว่ามีตัวนี้ แต่อยากให้มันเก็บข้อมูลสุขภาพการนอน อัตราการเต้นของหัวใจ ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือด จำนวนก้าวอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะอนุญาตให้ตัวนี้เก็บข้อมูลแล้วก็ส่งเข้าไป analyze หรือว่าวิเคราะห์ในแอปสุขภาพของตัว Apple ได้เลยนะ โอ้ อันนี้ดีดีดีปรบมือให้ เราจะกลับไปที่ตัวแอปเปิดใช้ทั้งหมดอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆเนาะก็ยังไม่ได้หาข้อมูลให้ เอฟ ยี่สิบสอง อย่าลืมนะ <laughs> เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ Fitness Tracker นะ ยังไม่หาข้อมูลให้ว่ายังมีจำหน่ายอยู่ไหม ราคาเท่าไหร่ ซื้อได้ที่ไหนอะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะมี แต่ถ้าไม่มีนะครับ เป็นรุ่นที่แบบทันสมัยกว่า แต่ไม่ไม่ใช่ทันสมัยที่สุดอะไรเงี้ย เราก็จะเอาลิงก์มาใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆในการที่จะทำการสั่งซื้อนะครับ รวมทั้งเข้าไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรแบบนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็โอเคนะ คือถ้าราคาไม่เกินพันนะ ถ้าราคาไม่เกินพันเราว่า work นะ โอเค น่าลองใช้ น่าเล่นนะครับ อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ